วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้งาน Ducker นะครับหรือว่าฟังก์ชันที่เราพูดปุ๊บเสียงเพลงจะเบาเองอัตโนมัตินะครับ ขั้นแรกเราก็ต้องต่อบลูทูธเปิดเพลงก่อนนะครับ กดกลางที่ 1 ไปที่ฟังก์ชันบลูทูธนะครับผมกดสตรีมมิ่งเป็น on แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธเข้าไปได้เลยนะครับ ทีนี้เราต้องมีไมโครโฟนเสียบไมค์เข้าไปปุ๊บ แล้วก็เร่งความดังนะครับ ตามที่เราใช้งานเลยนี่แบบนี้นะครับ เราเลื่อนมาที่ main ครับแล้วก็กดเข้าไปปุ๊บมันจะมีฟังก์ชัน Ducking อยู่ด้านล่างนะครับ ให้เรากดปุ๊บนะครับ แล้วก็ปรับ Ducking เป็น on ทีนี้เราลองเปิดเพลงแล้วก็พูด test ดู ทดสอบ 1 2 3 4 5ถ้าเกิดเจอเหตุการณ์ที่เสียงเพลงมันไม่เบาลงนะครับ ให้เราลองลด threshold นะครับ ลงมาสักประมาณลบ40 ถึงลบ50 dB นะครับผม ทีนี้เวลาที่เราพูดเสียงเพลงก็จะเบาแล้วนะครับ ประมาณนี้ ถ้าเกิดอยากจะให้เสียงเพลงของเรามีระดับเสียงที่ต่างกับเสียงพูดมากๆเนี่ย ให้เราปรับ range นะครับ ลงไปสักลบ20 นี่คือตัวอย่างการใช้งาน Ducking นะครับผม ใครที่สนใจฟังก์ชันแบบนี้นะครับ ก็มีในลำโพงหลาย ๆ รุ่นเลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งรุ่นนี้ Soundvision RAPTOR RT